ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ5 นาทีมินิมาโชว์นะครับวันนี้ก็เอาหนังที่เป็นซีรีส์ครับวันนี้เอาซีรีส์มาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เรื่องนี้ผมดู นานแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดคนชอบ feedback ของหนังประสาทแดกหนังเครียดหนังกดดันเนี่ย มันดีครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดู ซีรีส์หนังแนวแนวนี้นะครับไม่รู้ทำไมนะชีวิตก็เครียดอยู่แล้ว ยังจะต้องไปหาอะไรเครียดๆมาเขาบอกว่า แถมความรู้แล้วกันเขาบอกว่าเวลาเราดูอะไรเครียดๆดูหนังระทึกขวัญเนี่ยคุณผู้ชมอะดรีนาลีนเราจะหลั่งหลังจากที่เรา ลุ้นครับลุ้นปุ๊บมันจะเครียดกันนะเครียดกันนะแล้วพอโอ้ยรอดแล้วพระเอกรอดแล้วหรือหนังมันจบแล้วอะดรีนาลีนเราจะหลั่งแล้วเราจะมีความสุขแล้วเราก็ จะรู้สึกมีความสุขนะครับ มีงานวิจัยด้วยนะเขาบอกว่าคู่รักที่ไปดูหนังระทึกขวัญเนี่ยจะเป็นคู่รักที่รักกันนานหรือไปเดทกันเนี่ยไปดูหนังระทึกขวัญเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากกว่าคู่รักที่ไปดูหนังรักนะ ลองเอาไปใช้ดู วันนี้ก็เลยเอาหนังที่ เครียดประสาทแดกซีรีส์หนังประสาทแดกไปดูกับคนรักนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะลองใช้ดูนะครับ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า The Watcher นะครับ ซึ่งประเด็นคือเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ประเด็นคือเป็นเรื่องเล่าจริง ที่เกิดขึ้นในอเมริกาวันนี้ผมเอาหนังสัญชาติอเมริกามาให้ฟังมาให้ดูกันบ้างนะครับครั้งที่แล้วเป็นหนังอังกฤษ หนังอังกฤษนี่เครียดอยู่แล้วแล้วทำดีมากครับเรื่องนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับเป็น สัญชาติอเมริกานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะครับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคู่รักคู่หนึ่งนะครับนี่ คู่นี้นะครับที่เขา เหมือนไปซื้อบ้าน แล้วก็ได้บ้านที่ตัวเอง ชอบอ่ะแล้วก็มันก็มีดูแบบ เป็นบ้านที่ได้ราคาค่อนข้างดีคือเหมือนจะถูกครับ เซลล์เนี่ยก็เป็นเซลล์ย่านนั้นเซลล์ขายบ้านก็แนะนำบ้านราคาดีมากๆสวยมากๆแล้วเป็นบ้านที่ หลายๆคนหมายปองอ่ะก็ต้องมีเงินระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้แพงมากราคาดีแล้วก็ หลายๆคนก็อยากได้เพราะเป็นบ้านแสนสุขบ้านน่าอยู่ทำเลดี พวกนี้ครับแต่ว่าอยู่ไปสักพักหนึ่งครับ มันก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆคนในครอบครัวเริ่มเห็นคนมาถ้ำมองบ้าง คนในครอบครัว เริ่ม เจอกับเพื่อนบ้านนิสัยแปลกๆนะครับ เริ่มมีคนมาทำดีด้วยแบบแปลกๆหวังผลประโยชน์แบบแปลกๆคือเรื่องราว มันทำให้เรารู้สึกหวาดระแวงในทุกๆตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ EP แรกไล่ๆไปเลยนะครับ แล้วก็ มากไปกว่านั้นคือเริ่มโดนคำขู่เริ่มโดนวิธีสกปรกเข้ามา ทำร้าย เริ่มมี จดหมายขู่ที่เหมือนจะสืบเกี่ยวข้องกับครอบครัวคือ น่ากลัวเพราะว่าเขารู้รายละเอียดกับครอบครัวทั้งหมดนะครับแล้วก็ แล้วก็ประเด็นคือเราทั้งลุ้นว่าครอบครัวที่เรากำลังเชียร์กำลังดูอยู่เนี่ยจะรอดจากภัยอันตรายครั้งนี้ไหมแล้วก็ลุ้นด้วยว่า ใครเป็นคนร้าย ใครเป็นคนที่ส่งจดหมายมาใครเป็นคนที่เข้ามาขู่ ครอบครัว ที่เรากำลังดูอยู่นะครับซึ่งเนี่ยคือหน้าตาเพื่อนบ้าน อีเพื่อนบ้านเนี่ยก็ น่ากลัวหวาดระแวงพอสมควรนะครับมีทั้งบุคลิกที่แปลกๆเนิร์ดแปลกๆอยู่ๆก็เดินเข้ามาในบ้านเฉยเลยเหมือนจะทำดีแต่ก็ไม่ทำดีคือ หนังมันพยายามทำให้เรารู้สึกหวาดระแวงกับทุกตัวละครไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านเองไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายบ้านไม่ว่าจะเป็นทนายหรือนักสืบที่ไม่เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ทุกคนเหมือนมีความหลังกับบ้านที่พวกเขากำลังอยู่นะครับซึ่ง นี่ก็เป็นหนังประสาทแดกหนังเครียด แห่งปีก็อีกเรื่องนึงก็ได้ครับคือไปดูแล้วก็รู้สึก หลอนๆ <laughs> หวาดระแวงนะไม่มีผีนะ เหมือนจะมีเรื่องหลอนๆแต่ก็ไม่มีผีคุณผู้ชมคือถ้าใครไม่ชอบหนังผีนะครับก็เรื่องนี้ไม่ต้องกลัว นะครับก็แนะนำแบบไม่สปอยด้วยกันสำหรับวันนี้ก็พล็อตเรื่องจะประมาณนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่า ครอบครัวจะรอดไหมหรือ ใครคือคนที่สร้างเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแล้วทำไมมันถึงปะติดปะต่อกันยังไงก็ผมว่าจบได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็ จบแบบมีปมจบแบบฝากไว้ให้คิดอ่ะ ก็น่าสนใจครับสำหรับเรื่องนี้ The Watcher นะครับใน Netflix ซึ่งมีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากดูไปทำอย่างอื่นไปเล่น TikTok ไปอีกนะครับก็ เป็นภาพยนตร์ที่เป็นซีรีส์ที่สนุกอีกหนึ่งเรื่องจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นซีรีส์ที่ หลอนเลยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ดีใจมากๆที่ได้ feedback ได้คอมเมนต์จากหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ ให้ช่วยปรับปรุงต่างๆนานายังไงยินดีรับเสมอมากๆนะครับผมเพิ่งเริ่มทำ รายการใน YouTube เนี่ยช่องนี้ก็ ไม่นานมานี้เองน่าจะปลายปีที่แล้วหรือต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ เวลาเห็นคนดู ครบ100วิวหรืออะไรเงี้ยคือ ผมก็ดีใจเพราะว่าต้องยอมรับว่าคนที่อยู่ใน YouTube เนี่ยเก่งกันมากๆนะครับส่วนผมก็ต๊อกต่อยนะครับตัดรูปมานะครับแล้วก็สลับหน้าอารมณ์เปิด PowerPoint Present งาน นะครับแต่ก็ เป็นงานอดิเรกแล้วก็ผมก็มีความสุขที่ได้ทำแล้วก็มีความสุขที่มีคนเข้ามาสนใจคอนเทนต์เราขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็มาคอมเมนต์จริงๆได้พูดคุยได้ มันเหมือนเป็นการทำงานร่วมกันเนาะเวลามีคนมาคอมเมนต์บอกว่า มันดีหรือไม่ดียังไงมาติมาอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการเราทำงานด้วยกันอ่ะ เราส่งงานไปแล้วเขาก็ feedback มาซึ่ง ยินดีมากๆที่จะปรับปรุงแล้วก็ รู้สึกดีที่มีคนดูนั่นเองนะครับก็โอเคขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ แฟนคลับ ไม่ใช่แฟนคลับคนดู <laughs> พูดเหมือนดาราคนดูทุกคนนะครับที่ดูจบโหเป็นเกียรติจริงๆครับเดี๋ยวจะทำภาพยนตร์ที่แนวๆนี้มาเพราะว่าเราก็ทำด้วยในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่ามีคนที่ชอบเหมือนเราไม่ว่าจะมากหรือน้อยมันก็ต้องมีคนที่ชอบดูหนังประสาทแดกเหมือนกันอะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับสำหรับ The Watcher ก็ไปดูกันได้ใน Netflix มีแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมกด ตามไว้ก็ดีครับกดไลค์ก็ดีนะครับขอบคุณครับ